บอกว่าพร้อมหรือยังคะ แต่คิดว่ายังไม่พร้อมเพราะถ้า ตามแบบ
ได้ต้อนรับขับสู้กันเนาะแม่เนาะโอเค ยื่นขันหมากเลย
เดี๋ยวข้างๆครับนะครับ ข้างครับ เดี๋ยวมองกล้องครับ มองกล้องครับนะครับ ถ่ายรูปครับนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่มองกล้องครับนะครับผม ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ ขบวนขันหมากของเรานะคะ ได้เคลื่อนมาถึงบริเวณกลางทางแล้ว คุณพี่คะ คุณพี่ เก้าคน ทำไมเราได้สามคนคะ ขนมเข้ามาให้เข้าปาก ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เสียงขนมนะ ไม่เอาเหล้ามากินนี่ก่อน
เอาละ เอาละ โยลงละ เอา โยลง อ๋อ ให้เจ้าบ่าวเป็นฝ่ายกระทำนะคะ จัดการได้เลยค่ะเจ้าบ่าวคะ วรพัฒน์ หลวงโยนะเจ้า หรือว่าครูล็อกของเฮานั่นเอง แล้วก็ดร.สมาน มาสุข วันนี้ได้ให้ของเฮานะเจ้า ช่วงนี้นะคะ เฮาได้ต้อนรับขับสู้กันโดย เถ้าแก่เข้าไปข้างในแล้วเนาะ เดี๋ยวขอเป็นคุณพี่นะเจ้า เป็นคน คุณน้องมากเลย ประตูต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ เราให้ผ่านได้เลยไหมคะ ประตูนี้ ได้เลยเหรอ เราไม่เอาเหรอ เราได้สีแดงแล้ว เราเอาสีชมพูไหม เอาสีชมพูนะ เด็กนะคะ อันนี้คือว่าข่าวนะคะ เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าไหว้เป็นเบเกอรี่นะเจ้า ไหว้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราได้จัดไว้รองรับไว้ให้ท่านรองทองไว้อยู่บริเวณด้านขวามือของทุกท่าน
สบายสบายครับ สบาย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 
ผู้อำนวยการโรงเรียน
อ๋อ
ค่ะที่จังหวัดลำพูน
ท่าน ครับ
ก็ได้มาเจอกับน้องที่ทำงานที่จังหวัดลำพูนเหมือนกันค่ะพอดีเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ทำงานใน
ครับ
ระบบเครือเดียวกัน
ครูจอยเป็นคุณครูค่ะ
ครับ
สอนภาษาฝรั่งเศสค่ะ อยู่ที่โรงเรียนสวนบุญโยปถัมภ์ลำพูนค่ะ
ครับ
เจอเจ้าสาวครั้งแรกที่ร้านอาหารที่หนึ่งนะคะ ก็เธอเป็นเพื่อนของเพื่อน เราเจอกันครั้งแรกก็ประทับใจในความ น่ารักสดใส พอได้คุยกันไปก็รู้สึกว่าเออคนเนี้ย ก็คือคนที่เราคิดว่าเราจะอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน มีความประทับใจตั้งแต่แรกเจอ ค่ะเป็นทอง แหวน ทองแหวน ก็แหวนเพชร แล้วก็เงินสด
เกือบล้าน
ประมาณ
เกือบล้านละ
หลักเกือบล้านแล้วค่ะ
หลักล้าน
หลักล้าน
อ๋อรู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่เจอก็คือเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วเราไปทานข้าวด้วยกัน แล้วก็ถามว่าพี่ดื่มเบียร์อะไร แล้วพี่เขาบอกว่า ไม่ดื่มครับ แล้วถามว่าพี่เอาเครื่องดื่มอะไร เจ้าบ่าวบอกว่า ดื่มน้ำเปล่าครับ ก็เลยรู้สึกว่าคนนี้นี่ ปกติทุกคนจะดื่มนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่หนิงพี่หนิงไม่ดื่มค่ะ
ครับ
ก็
เราจะสร้างบ้านนะคะอยู่ แล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวด้วย ทั้งสองครอบครัว
ครับ
ค่ะสำหรับจอยนะคะ ก็จะดูแลให้ดีค่ะ
ครับ
เหมือนวันแรกที่เจอกันก็ดูแลยังไง
อ่า
ก็วันนี้ก็จะดูแลต่อไปในอนาคต
ครับ
เรื่อยๆค่ะ
ครับ